ล่าสุดวันนี้พี่สาวของลุงปัญญาหรือว่าลุงเปี๊ยก คุณชยาภาครับผู้ชมฮะคุณชยาภาปัชชาพี่สาวลุงเปี๊ยกก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เหมือนกัน เราได้คุยกับพี่สาวลุงเปี๊ยก เขาบอกว่าเมื่อวานนี้หลังจากที่น้องชายถูกปล่อยตัวออกมามีมีโอกาสโทรศัพท์คุยกับน้องชายน้องชายเองก็ตอบเพียงสั้นๆชาวบ้านกดดันผมก็เลยต้องรับสารภาพหลังจากนั้นตัวเองเนี่ยก็ลองมาย้อนคิดแล้วก็สงสัยในสิ่งที่ชาวบ้านกดดันเพื่อให้น้องรับสารภาพจริงๆแล้วมันเป็นชาวบ้านกดดันจริงๆหรือหรือจริงๆเพราะมันมีใครต้องการบีบและปิดบังคดีหรือไม่ ขณะเดียวกันพี่สาวลุงเปี๊ยกยังบอกว่าตัวเองเนี่ยถ้าถามว่าเปี๊ยกมันจะฆ่าบัวผันได้ไหมเขาบอกไม่น่าใช่เพราะตัวเองเนี่ยเชื่อว่าน้องน่าจะถูกเสี้ยมให้รับสารภาพเพื่อช่วยใครบางคนพ้นผิดหรือไม่ไอ้นี่มันเป็นคนขี้เมาสติมันไม่สมประกอบดังนั้นการจะยัดข้อหามันเนี่ยเอาแน่นอนถ้าทำแบบนี้พี่ก็ต้องขอความเป็นธรรมสิ่งที่ห่วงที่สุดก็คือตั้งแต่เมื่อคืนนี้พอลุงเปี๊ยกได้รับการปล่อยตัวทำไมคุณยังคุมตัวลุงเปี๊ยกหายไปทั้งคืนอีก แต่เอาไปให้พี่สะใภ้
ค่ะ
ส่วนคนที่เราคุยชยาภาเป็นพี่จริงๆนะฮะ
ค่ะ
พี่สะใภ้คือวันนี้ที่สะกิดยิกยิกยิกเนี่ยนะฮะ
อืม
พยายามสะกิดเตือนลุงเปี๊ยกตอนตอบบิ๊กโจ๊กเนี่ยส่วนพี่จริงๆเนี่ยเขาสงสัยเขายังบอกเลยเนี่ยนะครับบอกว่า เขาคิดว่ายังไงตั้งแต่แรกลุงเนี่ยไม่ได้ทำถูกไหมฮะและเขาห่วงความปลอดภัยลุงหลังจากนี้
อืม ค่ะ
และเขาดูภาพตอนทำแผนเขาบอกว่าการทำแผนเนี่ยเอาจริงๆเหมือนตำรวจพยายามถามนำแล้วให้เปี๊ยกมันตอบลองฟังเสียงพี่สาวเปิดใจหน่อยครับ
ไม่ได้สงสัยว่าทำไมถึง ทั้งทั้งที่มันได้
ได้กล้องวงจรปิด
ได้กล้องวงจรปิดมาแล้วทำไมถึง ถึงมาทำกับมาจับน้องเราอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถูกไหมคะ
เหมือนจะเอาน้องเราเป็น
ค่ะค่ะเหมือนจะเอาน้องเราไปเป็นแพะอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่านะคะ คิดว่ามีค่ะ คิดว่ามีอยู่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นน้องเขาไม่ ไม่อย่างนี้หรอกค่ะ
อืม
อืมเพราะว่าน้องนี่มัน น้องเขาเป็นคน ถึงว่าเขาเป็นคนขี้เมาก็จริงแต่ว่าเขาไม่เคยไปก้าวร้าวใคร
ค่ะ
เขาไม่เคยไป มีเรื่องมีราวกับใคร
คุณผู้ชมครับนั่นคือเหตุผลที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราติดตามเรื่องราวทั้งหมดคนที่ตายไปแล้วก็คือป้าบัวผันคนที่ติดคุกไปสามวันก็คือลุงเปี๊ยกแม้ว่าลุงเปี๊ยกจะบอกว่าตำรวจไม่ได้บังคับซึ่งเราก็ต้องฟังลุงเปี๊ยกถูกไหมฮะแต่ขณะเดียวกันสังคมมีสิทธิ์จะตั้งคำถามโดยเฉพาะวันนี้ครอบครัวของป้าบัวผันเองเมื่อการตายของป้าบัวผันหลักฐานที่ช่องแปดได้มาก็คือแก๊งลูกตำรวจอุ้มกระทืบป้าอย่างโหดเหี้ยมคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นการเชิญวิญญาณป้าบัวผันนะครับให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งโดยวันนี้เองเนี่ยมันมีข้อมูลก็คือว่าทางด้านของญาติญาติป้าบัวผันครับได้นิมนต์พระสงฆ์มาประกอบพิธีเชิญวิญญาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยเขาก็คือเอาตรงจุดที่ป้าบัวผันถูกฆาตกรรมก็คือถูกเต้นเยาะเย้ยตรงบ่อน้ำเพราะมันเตะเสยมาแล้วนะฮะแต่ป้ายังไม่ตายตามคำรับสารภาพเมื่อวานนี้ในคลิปเสียงที่เราเปิดให้ฟัง ก็คือกรณีไอ้เชนลูกตำรวจ
ค่ะ
ที่มันจับป้ากดน้ำโดยการหงายหน้าวันนี้ทางครอบครัวเขาก็เลยเชิญพระมาประกอบพิธีทางศาสนามันจะมีบางช่วงเดี๋ยวลองฟังเสียงสักนิดหนึ่งนะฮะพระสงฆ์เองเนี่ยเห็นบอกว่าได้ประกอบพิธีเชิญวิญญาณโดยจะมีตัวแทนพี่ๆกู้ภัยซึ่งสงสารคุณป้าและเป็นคดีที่สะเทือนใจมากๆกู้ภัยใช้มือกอบดินนะครับในบริเวณจุดที่เจอศพนำมาใส่กระทงเป็นเสมือนเป็นการบอกว่าป้าป้ากลับบ้านนะกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะป้าจะได้ไม่ต้องมาตายทรมานเพราะไอ้ลูกตำรวจมันฆ่าอย่างโหดเหี้ยมแบบนี้
อืม
นี่คือภาพตอนที่เชิญวิญญาณนะครับขณะเดียวกันวันนี้คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบคุณกันจอมพลังมากๆกลับมาตรงนี้
ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้คุณกันจอมพลังเนี่ยตอนไปออกรายการพี่หนุ่มกรรชัยคุณกันแกพูดอันนึงเราก็เลยบอกนักข่าวเราเฮ้ยไปขอพี่กันจอมพลังดิมันเกิดอะไรขึ้นวะประเด็นก็คือคุณกันจอมพลังเนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยมีคนร้องเรียนมาทีมงานขึ้นผังห้าลูกตำรวจขึ้นมาหน่อยใครเป็นใครอะไรยังไงขึ้นชื่อมาหน่อย ขึ้นเพจมาเลยชื่อเมื่อกี้นี้ ปรากฏว่าคุณกันจอมพลังเล่าว่าไงป่ะบอกอันนี้ไม่ได้ว่าแก๊งนี้นะแต่คุณกันกำลังจะบอกว่าคุณดูคลิปนี้หน่อยได้ไหม ไอ้แก๊งเนี้ยมันมีวีรกรรมเยอะ
ค่ะ
แก๊งนี้อาจจะไม่ใช่ไอ้ห้าคนนี้ก็ได้แต่มันก็อายุเนี่ยมันแหมมันใกล้กันเหลือเกินเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับคลิปที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้เป็นคลิปซึ่งผมไม่ได้บอกว่าไอ้แก๊งลูกตำรวจทำนะพี่กันก็ไม่ได้บอกแบบนั้นแต่กำลังบอกมันคล้ายๆอ่ะ คล้ายๆมันไปตบกระเทย
ค่ะ
มันตบกระเทยยังไงอ้าวเดี๋ยวดูภาพนะฮะเป็นยังไงเมย์อธิบายหน่อย
คือเหมือนจะจะเห็นทางด้านของแก๊งวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มา
นี่นี่
เนี่ยค่ะ
ดูฮะ
ไม่ที่หลังเนี่ยขอดูน้องผมแบบนี้
อ๋อหมาย
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ
แต่ว่าต้องขอโทษใช่ไหม
พี่เข้าใจไหม
แต่ว่าพี่ต้องขอโทษใช่ไหม
ไม่ผมขออะไรหนึ่งได้ไหม
ได้
ผู้ชมครับนี่คือมันตบแล้วนะฮะ ผมขออย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะดูนะฮะดู
ไม่ที่หลังเนี่ยขอดูน้องผมแบบนี้
อ๋อหมาย
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ
แต่ว่าต้องขอโทษใช่ไหม
พี่เข้าใจไหม
แต่ว่าพี่ต้องขอโทษใช่ไหม
ไม่ผมขออะไรหนึ่งได้ไหม
ได้
คุณผู้ชมครับนี่กันจอมพลังส่งให้ดู
อืม
มันตบคนฮะ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ไม่ใช่แค่อันเดียวนะ
อ๋อหมาย
คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกทำไมป้าบัวผันถึงถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมครับถ้าเราเห็นคลิปเมื่อกี้นี้แล้วเราลองฟังคลิปเสียงที่เพื่อนเขาคุยกันเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคงจำได้นะฮะที่เพื่อนเขาคุยกันเนี่ยกรณีก็คือในโกะ
ค่ะ ใช่
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าผู้ต้องหาแก๊งลูกตำรวจเนี่ยนะครับผู้ชมฮะมันบอกว่าไอ้เชนเนี่ยจับป้ากดน้ำ
ค่ะ อืม
คลิปเสียงก้อนที่สองครับมารับสารภาพกับเพื่อนๆเนี่ยว่ามันจับป้ากดน้ำแล้วในคลิปเสียงตัวนี้มันยังบอกอีกบอกว่าเอาจริงตอนนั้นเนี่ยก่อนที่ป้าจะตาย มันมีการเหมือนกับไปเต้นล้อเลียนป้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และตอนนั้นเนี่ยไอ้เชนเนี่ยก็เห็นป้าหงายอยู่มันก็เลยเอามือเนี่ยกดป้าลงน้ำ